ามสารคดีชุดนี้มาก็ได้ ตามรอยเส้นทาง
ตามรอยไปเลย
ตาม
นะ
นอกจากผาชนะไดแล้ว
อ่า
ยังมีอีกหนึ่งที่ที่สำคัญเหมือนกัน
ที่ไหนฮะ
แก่งลำดวนครับ
อ่า
อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเหมือนกัน
ครับ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้เล่นน้ำแล้วยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยครับพิมพ์ครับ
ครับผม
คือ กุ้งเดินขบวน
อ่า
จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวติดตามได้กับสารคดีชุดนี้ครับ
ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายน จะมีปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนที่แสนมหัศจรรย์ที่บรรดากุ้งน้ำจืดนับล้านล้านตัวต่างพร้อมใจเดินพาเหรดผ่านลานหินเลียบแก่งลำดวนมุ่งหน้าสู่ยอดเขาสูงแห่งสามเหลี่ยมมรกต สำหรับสถานที่แห่งนี้คือแก่งลำดวนหรือน้ำตกแก่งลำดวนซึ่งตั้งอยู่ในเขตสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าอุบลราชธานีในท้องที่บ้านแค่ดอนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ห่างจากตัวอำเภอน้ำยืน 16 กิโลเมตร โดยลักษณะของน้ำตกแก่งลำดวนเป็นน้ำตกที่ไหลมาตามแก่งหินมีความยาวประมาณ 200 เมตร โดยเป็นส่วนหนึ่งของลำโดมใหญ่ซึ่งมีต้นน้ำอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นไปด้วยพันไม้นานาชนิด โดยเฉพาะต้นลำดวนซึ่งมีอยู่มากจึงเป็นที่มาของชื่อน้ำตกแห่งนี้ ด้วยความสวยงามตามธรรมชาติของแก่งหินประกอบกับความใสสะอาดของสายน้ำ ทำให้แก่งลำดวนมีผู้เดินทางมาเยี่ยมเยือนไม่เว้นแต่ละวัน กิจกรรมที่น่าสนใจของแก่งลำดวน ได้แก่การลงเล่นน้ำท่ามกลางบรรยากาศอันร่มรื่น และการเดินชมธรรมชาติตามเส้นทางที่จัดไว้ ซึ่งจะผ่านถ้ำและแก่งต่างๆคำแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวในการไปดูกุ้งเดินขบวนจึงต้องใช้ไฟฉายที่มีกำลังไฟไม่สว่างมากหรือไฟสีนวลอ่อน ถ้าไฟสว่างมากกุ้งจะไม่ขึ้นมา ทางนี้ทางสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าอุบลราชธานีเปิดให้ชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนปีละ1ครั้งในช่วงเดือนกันยายนเท่านั้นตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม อีกหนึ่งสถานที่ไม่ไกลกันมากนัก คือวัดถ้ำบอนหรือวัดถ้ำบอนเจริญธรรม ตั้งอยู่ที่บ้านแปดอุ้มตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน อยู่ท่ามกลางป่าประกอบกับเป็นวัดเล็กๆอยู่ใต้ถ้ำน้ำตกที่เป็นม่านสายน้ำประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ บริเวณก่อนถึงถ้ำ จะมีราวบันไดพญานาคและรูปแกะสลักพระพุทธ5พระองค์บริเวณหน้าผาหิน ริมน้ำตกด้านล่างยังมีนารายณ์บรรทมศิลป์ซึ่งเป็นภาพแกะสลักบนแผ่นหิน ส่วนอีกฝั่งสามารถเดินข้ามสะพานแขวนไปสักการะพญางูใหญ่ ปู่องค์ดำ และด้านบนหน้าผายังมีการแกะสลักพระพุทธรูปปางไสยาสน์ ด้วยความสวยงามที่มีธรรมชาติยังคงสมบูรณ์ อากาศดี วิวข้างทางเขียวชอุ่ม เหมาะสำหรับคนที่ชอบผจญภัย เดินป่า ด้วยพื้นที่ตั้งของที่นี่อยู่บนเนินเขาสูง และใกล้กับเทือกเขาพนมดงรัก จึงทำให้มองเห็นวิวทิวทัศน์แบบ 180 องศา นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปยังอำเภอน้ำยืน ซึ่งห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณ 106 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง มหัศจรรย์ยนต์เมืองสี่แสง เที่ยวอุบล มีความสุข สนุก และปลอดภัย
ครับคือสำหรับแก่งลำดวนเนี่ย
ครับ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ 6 กันยายน
อืม
นะครับเขาก็ได้มีการแบบเปิดฤดูกาลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มเข้าดูกุ้งเดินขบวนกันได้แล้ว
อืม ครับ
อืม
นะซึ่งปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนเนี่ยครับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า มันเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่
ครับ
อืม
บางทีมันเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง
อืม
ครับ
สภาพอากาศเอ่ยปริมาณน้ำนะครับนักท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าไปแล้วจะได้ดูกันทุกคนนะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก่อนสำหรับนักท่องเที่ยวที่วางแผน
อืม อืม
นะว่าอยากจะไปดูกุ้งเดินขบวนที่แก่งลำดวนเนี่ย
ครับ อืม
ผมแนะนำให้โทรสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับผมมีเบอร์โทรมาให้ด้วย
ครับอืม
097 212 3951 นะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานีแก่งลำดวน
อื
นะครับโทรไปถามคุณแม่เขาได้ก่อนเลยเพราะว่าผมได้มีโอกาสคุยคุณแม่เป็นคนน่ารักมากนะครับโทรไปได้เลยคุณแม่ใจดีครับ
ม ครับ ครับอืม